รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองโลกมองเรา มองโลกมองเรา สิ่งต่างๆรอบตัวทั้งในประเทศและนอกประเทศเศรษฐกิจเกษตรเทคโนโลยีกีฬาสุขภาพท่องเที่ยว ก็ที่นี่ที่เดียว มองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย เอ็ม คิว ดี ซี for all well-being.
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือมองโลกมองเราทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับพบกับผมอีกบรรพตธนาเพิ่มสุขและทีมงานเช่นเคยซึ่งวันนี้ครับก็จะมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการทำธุรกิจนะครับแล้วก็ในแง่ของการดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยโดยเฉพาะช่วงเวลานี้นะครับที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในเรื่องของการทำ social distancing นะครับระยะห่างทางสังคมเนี่ยอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นมาตรการที่ควรจะต้องเอามาใช้กันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการป้องกันในเรื่องของสุขภาพของประชาชนคนไทยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นอดทนไว้นะครับยังไงเราก็ต้องผ่านวิกฤตรอบนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับสำหรับในช่วงแรกนี้พาคุณผู้ชมมาดูอีกแง่มุมหนึ่งในเรื่องของการรักษาแล้วก็การวิเคราะห์ความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งครับโรคมะเร็งนี้เป็นโรคร้ายมากครับคุณผู้ชมเป็นหนึ่งในโรคที่ทำให้คนไทยนั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในแต่ละปีแต่ว่าข่าวดีครับก็คือทางด้านของวิทยาการทางการแพทย์ตอนนี้ไปไกลมากละสามารถวิเคราะห์ได้นะครับว่าเอ๊ะคนคนนั้นมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งอ๋อคนคนนี้มีความเสี่ยงน้อยหน่อยแต่จะต้องมีวิธีในการป้องกันตัวนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันไปฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอครับ
ในการบรรยายพิเศษให้แก่ผู้เข้าอบรมหลักสูตรสื่อสุขภาพรุ่นที่สอง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากร หัวหน้าศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านการแพทย์แม่นยำ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ให้ความรู้ถึงสาเหตุและกลไกการเกิดโรคมะเร็งว่า เกิดจากเซลล์ในร่างกายของแต่ละคนที่ทำงานผิดปกติไป เป็นการกลายพันธุ์ของรหัสพันธุกรรม โดยต้องอาศัยระยะเวลาและการเปลี่ยนแปลงเป็นลำดับ จนกระทั่งกลายเป็นมะเร็งในที่สุด ขณะที่การผ่าตัดเพื่อป้องกันก่อนที่จะเจ็บป่วย เป็นข้อแนะนำมาตรฐานของการรักษาที่ใช้กันอยู่แล้ว ในกรณีที่ตรวจพบว่ามีความเสี่ยงที่เซลล์ในร่างกายจะกลายพันธุ์ หรือมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม แต่เพิ่งจะมาได้รับความสนใจจากสังคม เมื่อมีคนดังหันมาใช้วิธีการนี้ และเป็นเพียงการผ่าตัดที่เล็กมาก เมื่อเทียบกับการผ่าตัดเพื่อรักษาหลังจากตรวจพบเชื้อมะเร็งแล้ว
ในคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยการผ่าตัดจะใหญ่มาก คือเราต้องตัดเนื้อมะเร็งให้มั่นใจว่าออกไปหมด และยังต้องตัดเนื้อเยื่อข้างเคียงออกไปเพื่อให้มั่นใจว่าไม่เหลือแน่ๆใช่ไหมครับ ยังต้องมีการเลาะต่อมน้ำเหลืองข้างเคียงออกด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการกระจายออกไป แต่การผ่าตัดป้องกันกรณีแองเจลิน่าโจลีเนี่ยผ่าตัดเล็ก เพราะว่ากรณีนั้นเนี่ยยังไม่เป็นมะเร็ง เราตัด ชิ้นส่วนหรือว่าเนื้อเยื่อส่วนที่เรารู้ว่าอนาคตจะเกิดมะเร็ง ก็คือต่อมน้ำนมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการผ่าตัดพวกนี้เล็กนิดเดียวนะครับ ถ้าถ้ามองภาพของการผ่าตัดจะคล้ายๆกับการผ่าตัดเสริมเต้า ผ่าตัดแค่นั้นเองครับเล็กๆ ถูกต้อง เพราะการผ่าตัดเนี่ยเล็กมาก การผ่าตัดป้องกันเนี่ยจริงๆได้ผลดี ป้องกันมะเร็งได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ในขณะที่การผ่าตัดนั้นเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแองเจลิน่าโจลีจึงตัดสินใจผ่าตัดเพื่อป้องกันก่อน ก่อนที่จะเป็นมะเร็ง แต่ว่าคนที่คนที่ ทั่วไปก็อาจจะมองว่าโอ้โหมันเป็นการผ่าตัดนะ ดูน่ากลัวจังเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเราได้ทราบข้อมูลมากขึ้นเราจะพบว่าจริงๆการผ่าตัดนี้เป็นวิธีการที่มีประโยชน์สูงสุด และมีประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันมะเร็ง เราอยากให้ สังคมมีความเข้าใจโรคมะเร็งมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับมะเร็งมันอาจจะฟังดูร้ายแรง แต่ว่าแต่ว่าเราอยากให้มองภาพของมะเร็งว่าความก้าวหน้าทางการแพทย์ต่อไปเนี่ยครับทำให้การดูแลรักษามะเร็ง รวมถึงการป้องกันหรือคัดกรองคนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยมันดีขึ้นกว่าในอดีตมากทำให้เราสามารถที่จะเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมกับเขาได้ดีขึ้น
ปัจจุบันโรคมะเร็งที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมนี้สามารถพบเห็นได้มากขึ้น ดังนั้นการสังเกตและสอบถามประวัติการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวจะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ดีกว่าการรักษาเมื่อเจ็บป่วยแล้ว สมศักดิ์นาชัยนาคถ่ายภาพ สุจิตราสินทวีวงศ์ มองโลกมองเรา รายงาน
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าวิทยาการทางการแพทย์จะไปไกลมากแล้วก็ตามนะครับ แล้วก็สามารถช่วยเราในแง่ของการวิเคราะห์ความเสี่ยงได้ แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุด ตัวพวกเราเองก็จะต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่ต้นทางให้ดีนะครับ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ อันนี้ก็จะช่วยในการลดความเสี่ยงได้นั่นเองนะครับ เอาละครับ สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งวิธีในการดูแลสุขภาพ ก็เป็นคำแนะนำจากคุณหมอนั่นแหละครับ เรื่องของการรับประทานอาหาร นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ พาคุณผู้ชมมาดูกันเลยครับ อาหารเพื่อสุขภาพและปลอดโรคนั้นนอกจากอาหารหลักห้าหมู่ที่มีสารอาหารที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดแล้วครับ การรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับร่างกาย นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น ทางด้านของพลอากาศตรีวิบูลย์ตระกูลหุนที่ปรึกษาโภชนบำบัดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ท่านย้ำในเวทีสื่อสุขภาพที่จัดโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ถึงวิธีในการรับประทานอาหารที่มีรสชาติทั้งหวานมันเค็ม เพราะเป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นควรหลีกเลี่ยงครับ เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคร้ายตามมาเยอะแยะมากมายหลายชนิด และก็จะทำให้เกิดปัญหาความอ้วนตามมาครับ และความอ้วนนี่แหละครับที่อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้โรคอื่นๆที่เป็นอยู่รุนแรงขึ้นมาได้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีอายุเยอะหน่อย ซึ่งก็มักจะเป็นโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง รวมไปถึงโรคมะเร็งต่างๆ ดังนั้นโภชนาการอาหารสำคัญมากกับทุกช่วงวัย โดยเฉพาะคนที่มีโรคครับ ที่จะทำให้โรคที่เป็นอยู่นั้นบรรเทาลงได้ครับ
หวานมันเค็มอะไรพวกนี้ครับ มันจะเป็นพื้นฐานที่สุดเลย เพราะว่าโรคน้ำตาลนี่เป็นเป็นตัวที่ทำให้เกิดพิษไม่ไม่ มากกับร่างกายนะครับ หลายโรค นะ มันก็รู้อยู่แล้ว ก็ไปทำสะสมให้ ไขมันมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม แล้วก็ จะมีปัญหาว่าไขมันที่เรียกโรคหลอดเลือดหลอดโรคหลอดเลือดนะครับ โดยเฉพาะที่ เส้นเลือดที่หัวใจอะนะครับ ส่วนเค็มนะก็แน่นอนนะครับ เราได้ยินจากทีวีวิทยุทุกวันเค็มเนี่ยทำให้เกิดอะไรโรคไต นะครับ เพราะมันต้องไปโหลดเป็นเป็นภาระกับไตมาก โดยเฉพาะเรื่องหวานเนี่ยทำให้เกิดโรคอ้วนขึ้นมา ตอนนี้เราเป็นปัญหามากเลยนะครับ ประเทศเราเนี่ยอยู่ในอันดับ จะเรียกว่าอะไรอันดับที่หนึ่งก็ยังว่าได้ โดยเฉพาะในเด็ก นะแล้วก็พอโรคอ้วนเสร็จทีนี้ก็จะทุกอย่างก็จะตามมาหมด
คุณหมอยังแนะนำเรื่องของความอ้วนด้วยนะครับว่าเราทุกคนสามารถลดลงได้ด้วยการควบคุมอาหารสองอย่างครับ หนึ่ง ควบคุมคุณภาพ สอง ปริมาณ ซึ่งคุณภาพให้พิจารณาง่ายๆนะครับจากรสชาติที่ไม่หวานไม่มันไม่เค็มอาหารทอดหรือว่ามีเกลือมาก อันนี้ถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะฮะ ในขณะที่เรื่องของปริมาณ คุณหมอก็แนะนำว่าเอาแค่พออิ่มพอแล้วนะครับ อาจจะเพียงแค่อาหารหนึ่งจานที่มีครบทั้งผักผลไม้เพราะเมื่อร่างกายเนี่ยได้สารอาหารครบห้าหมู่ พร้อมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดื่มน้ำสะอาด แล้วก็นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ก็จะทำให้สุขภาพของคนนั้นดีขึ้น คนที่มีโรคอยู่แล้ว ร่างกายก็จะค่อยๆฟื้นคืนกลับมา ส่งผลต่อการรักษาที่จะตอบสนองต่อยาที่ดีขึ้นครับ ในขณะที่คนที่ยังไม่เป็นโรค ก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีเลยทีเดียวครับ ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากคุณหมอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับการรับประทานอาหารถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนอกเหนือจากการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วสิ่งที่สำคัญครับอาหารประเภทมันหวานเค็มถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงหรือว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงก็ลดลงมาหน่อยนะครับก็จะช่วยทำให้สุขภาพของเรานั้นมีโอกาสที่จะแข็งแรงนะครับแล้วเราก็จะมีอายุที่ยืนยาวนะครับยังไงเอาใจช่วยนะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้าครับมีเรื่องราวที่อยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเป็นเรื่องราวดีๆเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเอาไม้ไผ่มาจากสานเป็นเครื่องใช้ไม้สอยที่ดูแล้วก็น่าใช้มากเลยนะครับที่สำคัญสร้างรายได้ให้กับคนชุมชนเยอะมากติดตามได้ในช่วงหน้าครับเดี๋ยวกลับมาครับ
กีฬาสุขภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดยบริษัทผักด็อกเตอร์ หนึ่งเก้าเก้าสาม จำกัด Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์จากสารของแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปสำหรับในช่วงนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือครับไปที่จังหวัดพะเยาที่นู่นเนี่ยมีวิธีในการทำที่น่าสนใจมากๆดูแล้วสวยงามจริงๆครับผู้สูงอายุทั้งชายหญิงในพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านใหม่ราชบำรุงตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาตอนนี้ขมักเขม้นร่วมกันทำการจักสานเครื่องใช้ไม้ไผ่ครับซึ่งก็มีทั้งกระติบข้าวเหนียวที่นึ่งข้าวเหนียวกระด้งผัดข้าวโอ้มีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับโดยการนำเอาภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวภูไทยที่ดั้งเดิมเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ที่แคว้นสิบสองจุไทยประเทศเวียดนามต่อมาครับก็เคลื่อนย้ายถิ่นฐานไปที่สปป.ลาวแล้วก็ย้ายมาที่บ้านเรานั่นเองครับโดยเข้ามาที่ประเทศไทยครั้งแรกเข้ามาตั้งแต่ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ จากเดิมชาวบ้านที่นี่เขามีการทำการจักสานกันในครัวเรือนอยู่แล้ว ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็มีการรวมกลุ่มกันครับแล้วก็มีหลายหน่วยงานมาทำการสอนในเรื่องจักสานทั้งในมุมของรูปแบบแล้วก็พัฒนาให้ผลิตภัณฑ์นั้นดีขึ้นตามลำดับครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดและจะจำหน่ายหมดตลอดเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับนอกเหนือจากการที่สามารถสร้างรายได้กับคนในท้องถิ่นแล้วก็ยังถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สำหรับกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับซึ่งในแต่ละท้องถิ่นเองเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของการทำงานจักสานที่แตกต่างกันไปซึ่งไม่ใช่แค่ทางด้านของจังหวัดพะเยาเท่านั้นนะครับที่เขาได้มีการเอาไม้ไผ่มาพัฒนาการเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาเอาไม้ไผ่มาต่อยอดครับกลายเป็นซุ้มไม้ไผ่ที่สวยงามจริงๆครับติดตามได้กับคุณดวงคำปิ่นใจครับ
ซุ้มไม้ไผ่ที่ทำเสร็จแล้วและกำลังเร่งทำอยู่อีกหลายหลังที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ จะไม่มีวางขาย แต่เป็นการเร่งทำเพื่อส่งให้ลูกค้าที่มีการสั่งจองเข้ามาเท่านั้น คุณลุงโสพลสังขานุกิจ เจ้าของซุ้มไม้ไผ่ไข่แดง อยู่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ดูแลด้านการผลิตเล่าให้ฟังว่า ที่บ้านทำซุ้มไม้ไผ่มากว่า สิบ ปี โดยไม้ไผ่ทุกลำที่ซื้อเข้ามาต้องเป็นไม้ไผ่ที่มีอายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป และต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ หนึ่ง นิ้วขึ้นไป หรือตามที่ทางร้านต้องการเท่านั้น ไม้ไผ่แต่ละลำที่นำเข้ามาต้องนำไปแช่น้ำไว้ก่อน สาม เดือน จากนั้นก็นำขึ้นมาแช่น้ำยากันปลวกกันมอดอีก สองถึงสาม วัน ก่อนจะเอาขึ้นไปทำความสะอาด และนำมาทำซุ้มไม้ไผ่ หนึ่งหลังก็จะใช้เวลา หนึ่ง อาทิตย์ โดยมีราคาตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปสำหรับซุ้มไม้ไผ่ หรือตามขนาดความต้องการของลูกค้า
ทำตามสั่งครับ ทำตามสั่ง บ้านที่เราจะทำเอาวางไว้ขายถ้าว่าคนมาดูแล้วจะได้ไปเลยเนี่ยยากมากเพราะเราไม่มีเวลาทำที่จะทำให้ให้เหลือมันมีแต่ทำตามออเดอร์อยู่ตลอดแล้วก็ยังไม่ค่อยทันอยู่นั่นอยู่เองนะครับ ครับหลังหนึ่งนี่ อยู่ได้เป็นสิบปีครับถ้าเจ้าของเขาดูแลดีๆเนี่ยอยู่ได้เป็นสิบปีครับรับรองอยู่ได้ครับ
คุณกฤษการสังคนุกิจ ลูกสาวลุงโสพล เป็นผู้ดูแลและจัดจำหน่ายกล่าวว่า ตอนนี้นอกจากซุ้มไม้ไผ่แล้วก็ยังมีชุดรับแขก แคร่ ซุ้มนั่ง ซุ้มนอน ซุ้มทานอาหาร และอีกหลากหลาย โดยแต่ละชิ้นงานมีการทำที่ได้มาตรฐาน ลวดลายสวยงาม โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ประกอบการโรงแรม หรือร้านอาหารที่เข้ามาสั่งจองกันเป็นจำนวนมาก ราคาก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของสินค้าโดยนอกจากจะจำหน่ายหน้าร้านแล้ว ยังได้เปิดขายแบบออนไลน์ โดยมียอดขายที่ไม่รวมกับซุ้มไม้ไผ่ในทุกเดือน จะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวครับ
เมื่อก่อนนะคะจะ walk in เข้ามาที่ร้านนะคะแต่เดี๋ยวนี้จะมีทาง Facebook ซุ้มไม้ไผ่ไข่แดงทางเพจซุ้มไม้ไผ่ไข่แดงหรือไม่ก็โทรเข้ามาค่ะรายได้ต่อเดือนก็ อยู่ที่ประมาณหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ประมาณห้าหมื่นค่ะ
นอกจากนี้ทางร้านยังได้เปิดกว้าง รับผลิตภัณฑ์จากสานของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เข้ามาขายในร้าน เพื่อต้องการช่วยเหลือและหาตลาดให้กับชาวบ้านอีกช่องทาง ทั้งนี้หากชาวบ้านที่มีฝีมือในการจักสาน สามารถมารับไม้ไผ่และนำไปทำเครื่องจักสาน ทางร้านก็จะรับซื้อและนำมาวางจำหน่าย เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน เป็นแนวทางการใช้ชีวิตแบบเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดวงคำปิ่นใจ รายงาน
นับว่าเป็นการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นด้วยวันนี้ก็ถ้าหากว่ามีโอกาสก็ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นคือการปรับตัวของผู้ประกอบการร้านอาหารซึ่งเราก็พูดมาหลายรอบแล้วนะครับว่าร้านอาหารเองเจอปัญหาเยอะมากในยุคที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั่นแหละครับคือที่มาของการปรับตัวของเจ้านี้ไม่ว่าจะเป็นในมุมของ Delivery นะครับที่ใช้บริการของแพลตฟอร์มต่างๆนอกเหนือจากนี้เขาก็หันมาทำการตลาดทางออนไลน์เริ่มต้นนับจากศูนย์เลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
กีฬาสุขภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมอง
สนับสนุนโดย Chic Republic Home Fashion Store แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับธุรกิจร้านอาหารได้รับผลกระทบอย่างมากจากวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งวันนี้เองก็มีตัวอย่างที่ดีมากๆร้านนี้เปิดมานานแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นขวัญใจของคนในย่านชุมชนนั้นๆ ยี่สิบ ปีนะครับชุมชนที่ว่านี้อยู่ที่ย่านประชานิเวศหนึ่งครับร้านนี้น่าสนใจมากมีดีที่รสชาติอาหารอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาทำเพิ่มเติมคือกลยุทธ์การทำการตลาดออนไลน์ไปติดตามชมและรับฟังวิธีคิดของเขาพร้อมกันครับ
พื้นที่ภายในบ้านพักในซอยสัมมกรหนึ่งถูกปรับเปลี่ยนให้มาเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารแห่งนี้มีชื่อว่าประพัก ร้านอาหารสไตล์โฮมเมด เป็นขวัญใจคนย่านนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปี ทำให้รู้สึกเหมือนนั่งกินข้าวอยู่ในบ้าน โดยมีทั้งอาหารและขนมไทย รวมถึงอาหารตะวันตกและอาหารสไตล์จีนด้วย ซึ่งเมนูภายในร้านก็เป็นเมนูแบบโฮมเมดตำรับโบราณ เป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะสืบทอดจากรุ่นคุณทวด ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน และมีการคิดค้นสูตรพัฒนารสชาติกันเรื่อยมา
อาหารของของเรามีหลายอย่างนะครับมีมีหลายอย่างมาก แต่ถ้าจะพูดไปส่วนใหญ่เป็นเป็นอาหารไทย ซึ่งซึ่งได้รับตกทอดมาตั้งแต่ยุคคุณทวดคุณย่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตกทอดกันมามีอาหารเป็นอาหารจีนบ้างเพราะว่าทางคุณยายผมมีเชื้อจีนอยู่ทางโน้นส่วนทางทางบ้านทางคุณย่าคุณทวดนี่เป็นคนไทยแล้วก็ทำมาตลอด
วันนี้ของร้านได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบบริการอาหารเพื่อให้สอดคล้องจากปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า มาเป็นแบบกล่อง แต่ยังคงเอกลักษณ์ของร้านด้วยเมนูแบบไทยโบราณหารับประทานไม่ง่ายนัก เริ่มที่ข้าวแช่ เมนูเด็ดโบราณคู่ใจคนไทยในฤดูร้อน ข้าวหอมมะลิอย่างดี น้ำลอยดอกมะลิที่ปลูกเองไม่มีสารพิษ มีเครื่องเคียงเป็นสูตรเด็ดคือปลาสลิดทอดกรอบผัดน้ำตาล ใช้แทนเนื้อฝอยที่ไม่เหมือนกับร้านอื่น ยังมีหัวไชโป๊ผัดพริกหยวกสอดไส้ รับประทานกับผักสด ให้ความสดชื่นแบบไทยๆ ท่ามกลางอากาศที่อบอ้าวได้เป็นอย่างดี ต่อด้วยเมนูอาหารชุดที่จัดเป็นพิเศษ เพื่อรับรองลูกค้าที่ต้องการอาหารจานด่วน ข้าวหน้ากุ้งผัดพริกขี้หนูสวน มีของเด็ดที่ใครได้ชิมต้องติดใจ คือไข่กรอบ ที่นำไข่ไปหยอดแกว่งในน้ำมันร้อนๆ กินแล้วเคี้ยวเพลินเข้ากันได้ดีกับจานหลัก อย่างข้าวหน้ากุ้งผัดพริกขี้หนูสวน ขณะที่ข้าวหน้าหมูคั่วกะปิโบราณเป็นอาหารชาววังที่หารับประทานได้ยาก เพราะไม่ค่อยมีร้านไหนทำขายกันแล้ว ด้วยวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดี ทำให้เมนูนี้ขายดิบขายดี จากการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการตลาดเพราะภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ร้านอาหารถูกสั่งปิดบริการสำหรับการนั่งทานในร้าน ทำให้บรรดาร้านอาหารได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า การวางแผนเฉพาะหน้าที่เข้ามาประคับประคองธุรกิจเพื่อความอยู่รอดจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
อันนี้ต้องยอมรับว่าแย่พอสมควร แล้วก็ลูกค้าก็ ลูกค้าเองก็ก็บ่น จากการที่เคยมานั่งทานเป็นประจำอะไรลูกค้าประจำเยอะ มานั่งประจำก็ จำเป็นจะต้องสั่งแทน สั่งทาง โทรศัพท์ทางออเดอร์มารับเองหรือสั่งทางไลน์แมนอะไรต่ออะไรพวกนี้ มันก็ต้องสู้ไปแหละครับ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ที่เราต้องต้องต้องยอมรับอ่ะมันมันมันช่วงเวลาที่ ไม่มีใครสามารถจะไปทำอะไรได้
สิ่งที่ตามมาในขณะนี้คือการทำตลาดออนไลน์เพื่อให้ยังคงมียอดสั่งซื้อเข้ามา โดยก่อนหน้านี้ไม่นาน ทางร้านประพักษ์ได้คนรุ่นใหม่อย่างลูกสาวเข้ามาช่วยเติมเต็มตรงนี้ เนื่องจากมีความเข้าใจความต้องการของคนรุ่นใหม่ ทำให้สามารถรับมือการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวได้ทันเวลา แต่กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนทางธุรกิจที่ต้องเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางสังคมของผู้ประกอบการและลูกค้า เนื่องจากฐานลูกค้าส่วนใหญ่ของร้านประพักษ์เป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยใช้บริการสั่งอาหารเดลิเวอรี่ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ
แต่ก่อนเนี้ยลูกค้าของร้านเราเนี่ยจะเป็นลูกค้าผู้ใหญ่ซะเยอะ ลูกค้าผู้ใหญ่ในระดับผู้ใหญ่เยอะ เอ่อแต่หลังๆหลังจากที่ออกไปทางโซเชียลมากขึ้น เอ่อเพื่อนฝูงของลูกก็ช่วยแชร์ช่วยอะไรต่ออะไร ก็ได้ลูกค้าที่เป็นรุ่นคนรุ่นใหม่มาอีกเยอะเหมือนกันครับเขาบ่นกันมากเลย เพราะอย่างที่ว่าคือลูกค้าลูกค้าผู้ใหญ่เยอะ แล้วผู้ใหญ่ก็จะมักจะไม่สันทัดในเรื่อง สั่งออนไลน์หรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งบางคนก็ก็เก่งนะครับ บางคนก็ทำได้ แต่ส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยถนัด ก็มีหลายคนก็บ่นๆเข้ามาโทรศัพท์เข้ามาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกทำให้เหมือนกัน <laughs> ลูกก็สั่งให้อะไรอย่างเงี้ย
จากความเปลี่ยนแปลงแบบจำเป็นในวันนี้อาจกลายเป็นก้าวใหม่ของใครหลายคน เมื่อวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า หมดลง เช่นเดียวกับธุรกิจร้านอาหารที่กำลังก้าวเข้าสู่ระบบการขายออนไลน์อย่างเต็มตัว
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อนะครับว่าผู้ประกอบการรายนี้น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเรื่องของวิกฤตมันก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วสิ่งที่สำคัญคือเรามองเห็นหรือเปล่าว่าเราจะมีการปรับตัวกันอย่างไรถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราก็จะมองหาโอกาสใหม่ๆได้เสมอๆนี่แหละครับคือตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ดีแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในอนาคตครับช่วงนี้ หมดเวลาของรายการมองโลกมองเราแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้มีเรื่องที่น่าสนใจอยากจะมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ คุณชาลอต ธนวนิกนั้นมีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับเจ๊จง เจ๊จงเนี่ยเป็นร้านข้าวหมูทอดชื่อดังมากๆนะครับ และเจ๊เองเนี่ยนะครับก็ผ่านในเรื่องของอุปสรรคความยากลำบากมาเยอะแยะมากมาย ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาติดตามเรื่องราวของเจ๊จงกันนะครับ ช่วงนี้ผมอีกบรรพฒนาเพิ่มสุขและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้พบกันครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย ขอให้ผู้ชมมีความสุขครับ สวัสดีครับ